นางเอกดังขอโทษไอซ์ ศรัณยูหลังคนเข้าใจผิดว่าเป็นแฟน ยอมรับว่าไม่โสดแล้วสำหรับนางเอกสาวสวยพิมพิมประภาซึ่งซุ่มคบหนุ่มนอกวงการมานานกว่าสองปี แต่ก็ยังไม่มีใครได้เห็นโฉมหน้าฝ่ายชายล่าสุดสาวพิมได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงคลิปแฟนหนุ่มบ่นเรื่องให้ถ่ายรูป ว่าเป็นคลิปที่แฟนพิมเป็นตัวแทนของผู้ชายทั้งประเทศหลายคนเข้ามาถามว่า เป็นคลิปที่เป็นคอนเทนต์หรือเปล่าบอกเขาไปว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง จริงๆเราก็อยากที่จะมีคลิปน่ารักรักหวานหวานเหมือนคู่อื่นเขาบ้างเราก็ตั้งกล้องถ่ายน่ารักรัก เล่นอันนี้กันมันก็เลยเกิดสิ่งนั้นขึ้นจริงๆนางเห็นว่าถือกล้องอยู่แล้วนางอยากแกล้ง นางไม่ได้อยากจะบ่นอะไรจริงจังแต่มีกล้องถึงเวลาเอาคืนแล้วเลยเอาสักหน่อย พิมยืนยันรักครั้งนี้ไม่ได้ปิดแต่ไม่ได้เปิดเพราะฝ่ายชายก็สะดวกแบบนี้แม้จะคบกันมาสองปี แต่เขาไม่ได้ชินกับสื่อไม่ได้ชินกับการที่มีคนมาสนใจขนาดไปเดินห้างด้วยกันเขายังขอใส่แมส เขาบอกว่าเขาเขินอายไม่ค่อยชินเขาไม่ได้กลัวการโดนเปิดวาร์ปแต่ด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงเขาไม่ได้แต่งตัวเก่งไม่รู้ต้องทำตัวอย่างไรเขาไม่ได้มั่นใจตัวเองว่าเขาดูดีหรือเปล่า พิมพอที่จะเข้าใจแต่เราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันปกติ ส่วนหลายคนที่เข้าใจผิดว่าไอซ์ ศรัณยูนั้นพิมยกมือไหว้พร้อมกล่าวขอโทษที่ไอซ์ ศรัณยูด้วยนะคะ เป็นไอซ์นอกวงการไม่ใช่คนในวงการรักครั้งนี้พิมบอกว่าแฮปปี้คุยกันรู้เรื่องเรื่องไหนที่โอเคหรือไม่โอเคเราจะคุยกันตรงๆจะมีการปรับให้โอเคกันทั้งสองฝ่ายอยู่ตลอดเวลา ส่วนเรื่องอนาคตยังไม่ได้คุยกันขนาดนั้นทำทุกวันให้มันดีตอนนี้เรามีเป้าหมายเดียวกันคือตั้งใจทำงานตัวเขาเองก็ตั้งใจสร้างตัว ทำธุรกิจของเขา